เทพีแห่งการทำนายฝันร่างอวตารที่สองมาแล้วค่ะ หมอว่าค่ะ ฝันแบบไหนถึงหมายถึงเจ้าที่เจ้าทาง ฝันแล้วสิคะ ฝันแล้วสิท่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง ถ้าความฝันของคุณนั้น มีจระเข้ สอง มีต้นโพยักษ์ สาม มีเสาตกน้ำมัน <laughs> จำเอาไว้เลย ในความฝันของคุณนั้น ถ้าคุณฝันเห็นจระเข้ คุณกำลังติดสินบาทคาดสินบน สมหวังแล้วไม่แก้ ถ้าจระเข้ตัวนั้นยิ่งขนาดใหญ่มากขึ้นเท่าไหร่ จงนึกให้ดีคุณไปบนบานศาลกล่าวณศาลแห่งใด ถ้าจระเข้แค่พุ่งเข้าใส่คุณ ไม่มีปัญหาเตือน แต่ถ้ากัดคุณหรืองับคุณแล้วลากคุณลงน้ำแล้วก็ ทำบุญเท่านั้นเลยค่ะ นึกให้ดีค่ะ
หลังจากตอนนี้เป็นการท่องคาถาครบสามรอบ
สอง ต้นโพยักษ์
ว่าตามค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องของการเตือนของเจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องดูบริบทของความฝันนั้น สาม เสาตกน้ำมัน คือเสาที่นำมาสร้างบ้าน แล้วอยู่ดีๆ มีน้ำหนืดๆ ไหลออกมาจากต้นเสาต้นนั้น เขาเรียกว่าเสาตกน้ำมัน คนโบราณมักจะมองว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทาง มักจะหาผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกมาผูกเอาไว้ ทำเป็นหิ้งบูชา บูชาดีก็รวย นี่ค่ะคือฝันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สามประการสำคัญสำคัญ คลิปหน้า ถ้าคุณฝันว่าตัวเองตาย คุณรู้ปะ ฝันบอกอะไร องค์แม่จะมาอีก ในคลิปหน้า บาย สวัสดีค่ะ เทพีแห่งการทำนายฝันองค์แม่ ลงประทับแล้วค่ะ มีคนส่งคำถามมาว่า จะฝันว่าตัวเองตาย เป็นยังไงคะ เป็นยังไง อยากรู้เหรอจ๊ะ ก่อนอื่น ถ้าฝันว่าตัวเองตาย จำให้ได้ ตื่นมานะฝันวันไหน
ภาวนาทุกค่ำคืนขอให้คุณโชคดี
จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ หรืออาทิตย์ ถ้าฝันวันเสาร์ ความฝันนั้นเกิดแก่ตัวเราเป็นสำคัญ ฝันนี้เป็นฝันดีนะ แต่แม้คุณจะฝันแล้วคุณจะไม่สบายใจก็ตาม ก็แค่สวดมนต์ ฝันนี้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย รวมถึงปัญหาอีลุงตุงนางอุปสรรคมากมาย มันกำลังจะคลี่คลาย ระวังแรงเหวี่ยงมันด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปทำบุญ บางคนอาจจะฝันในช่วงที่เบญจเพส อันนี้เร่งทำบุญตรงกันข้ามแล้วนะ ตรงกันข้าม ถ้าฝันว่าพ่อตาย ถ้าฝันว่าแม่ตาย ก็เป็นการต่ออายุต่อชะตาให้บุคคลอันเป็นที่รักที่มีวัยวุฒิสูงกว่า เข้าใจไหมเนาะอ่ะ ถ้าจะไม่บอกเดี๋ยวก็ inbox กันเข้ามาอีกว่า หมอวาดคะ เลขเด็ดคืออะไร ฝันว่าตัวเองตายนะ เลขศูนย์ต้องมา อายุ วันเดือนปีเกิด บางคนอาจจะไม่รู้ เลขคู่สุดท้ายของบัตรประชาชนของคุณนั่นแหละ อาจจะให้โชค แต่มันก็ต้องเหวี่ยงเล่นนะ เพราะว่าบางทีเขาก็ให้บวก ถ้าฝันว่าตัวเองตาย ผู้ชายบวกหนึ่ง ผู้หญิงลบหนึ่ง ก็ต้องเล่นดักไปตักมา แล้วแต่ดวง แล้วแต่เทวดาจะให้ทรัพย์สินมาให้กับเราในเรื่องโชคลาภหรือเปล่า คลิปหน้าหมอว่าจะมาพูดว่า ถ้าเราฝันว่า ฟันร่วง จะทำยังไง จะดีเหมือนฝันตัวเองตายหรือเปล่า ไว้มาเจอกัน